ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อท็ปปิกวันนี้ฝากเงิน300,000บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากทองพันช่างแเดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2%ต่อปีรับดอกเบีย้ยล่วงหน้าทันทีในวันที่ฝากนะครับ2%เทียบเท่าเงินฝากประจำ2.35%จากธนาคารทอกอสนะครับได้ดอกเบีย้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด s ับ s c r i b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสกรการเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันช่างรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ2%ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจํา 2.35%ต่อปีนะครับเงินไขเป็นไปตามที่ธานาคารกำหนดเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่20ธันวาคม2567หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง31มีนาคม2568หรือจนกว่าธานาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธานาคารทอกอสอทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแคมเปญเงินฝาก ทองพันช่างรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที2%ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก8เดือนให้อาัตาราดอกเบี้ย2%นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ1 0 0 0บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อราย รับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปรนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทร .14 และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันช่าง8เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถ รับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ20ธันวาคม2567ไปจนถึง31มีนาคม2568เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ,นะรบ,ใ,ครบใครสนใจนะครับลองดูนะคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากทองพันช่าง8เดือนนะครับเงินต้น300,000ดอกเบีย้ย2%นจำนวน,นวัน213วัน ดอกเบีย้ยที่รับ3 9 9 4บาท52สตางค์นั่นเองนะครับดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย3 9 9 4บาทห้สตางค์หัก, 3, หก15%หัก5 9 9บาท18สตางค์เหลือนะครับ 3, สา9 5ัรับปาท34สตางค์รับไตายดอเบีย้ยไปเลยสรุปเงินต้น3,000สนบวกดอกเบีย้ย3 3 9 5บาท34สตางค์เป็น3 3 3 9 5บาท34สตางค์นะครับรับไปเลย ครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. ห,หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ p p Store นะครับหรือ g Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรลลวงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงค์ชาติหน่วยงานรัฐ สวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด2โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบเนี้ยเกินจริงมากๆนะครับ3บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1 2 1 3ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนต์สแกมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับพวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คําหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวสอบเอะใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นี่ให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับมีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ ต้องไม่นําเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดําเนินคดีได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนะั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทําได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทําการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1 2 1 3นนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ หน้า,าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช n นลอสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลักออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ